ดีค่ะ หนูชื่อวลิสานามสกุลพิทัศน์โสพล ชื่อเล่นชื่อว่าน้องวันใหม่ค่ะ หนูอยู่ชั้น EP 1ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่อง กระต่ายอยู่บนดวงจันทร์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีนางฟ้าองค์หนึ่ง อาศัยอยู่ในดวงจันทร์นั่นเองค่ะ นางฟ้าได้มองลงมาข้างล่าง นางฟ้าก็เห็น เจ้า กระต่าย เจ้า สุนัขจิ้งจอกและก็เจ้าลิงค่ะ ทั้งสามเป็นเพื่อนกัน นางฟ้าอยากรู้ว่าใครมีความเมตตามากที่สุด นางฟ้าเลยแปลงร่างเป็นคุณยายแก่ แล้วก็มาพบ กับเจ้าลิงค่ะ และคุณยายก็บอกเจ้าลิงว่า มีอะไรให้ข้ากินไหมข้าหิวมาก เจ้าลิงก็บอกว่า ฉันให้แอปเปิลของยายไปให้กินตามสบายเลยจ้า และยายก็เดินไปแล้วก็ไปพบสุนัขจิ้งจอก และยายก็บอกว่าสุนัขจิ้งจอกว่า มีอะไรให้ฉันกินบ้างไหม
มาผมไม่ได้ มาผมไม่ได้
ฉันหิวข้าวมานานแล้ว เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็ให้
มาผมไหมคะ
ไก่ย่างของตนเอง
มีผมดำมี
ให้คุณยายแก่ แล้วคุณยายแก่ก็เดินต่อไปจนไปพบ
ผม
กระต่าย
มีผมมีผม มีผมมีผม
คุณยายก็บอกกระต่ายว่า มีอะไรให้ฉันกินบ้างไหม ฉันหิวข้าวมานานแล้ว กระต่ายบอกว่าฉันไม่มีอะไรให้คุณยายกินเลย กระต่ายเลยเอากองไฟมาและก็บอกกับคุณยายว่า ฉันจะกระโดดลงไปในกองไฟนี้ และถ้าเนื้อของฉันสุกหมดแล้ว ยายก็กินฉันได้เลย แต่ทันใดนั้น นะคุณยายแก่ก็กลายเป็นนางฟ้า และ นางฟ้าก็บอกว่า ช้าหน่อยนะ กระต่าย และ นางฟ้าก็บอกกับกระต่ายว่า เจ้ามีความเมตตามาก แต่เจ้าไม่ควรทำร้ายตนเอง นางฟ้าเลยเสกให้กระต่ายไปอยู่ใน ดวงจันทร์เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของกระต่ายค่ะ
นี่นาฬิกา
สวัสดีค่ะ